สวัสดีจ้า สาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่จ้า บักถั่วอยู่ข้างฮั้วข้างสวนก็ย้อยยำยางอยู่พี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าแล้วจ้า สิมาตำใส่บักหุ่งก่อนพี่น้อง มีขวนบักหุ่งหน่อยหนึ่งอยู่ในตู้เย็นจ้า ตำใส่กันก็แซ่บคักอยู่เด้อพี่น้อง บักถั่วกรอบๆหวานๆเนาะจ้า หน่วยใหญ่ๆแม่พี่น้อง ตำใส่น้ำปลาร้านัวๆนี่ เข้ากันคักขนาดจ้า อันสิตำน้อยๆบ่แม่นเด้อพี่น้อง เทใส่ถาดเต็มหม้อกอกอยู่จ้า บ่แล้วดอกพี่น้อง สิกินแต่ส้มตำ กินแต่ตำบักถั่ว ตำบักหุ่งก็บ่แล้วดอกจ้า มันสิเผ็ดพี่น้อง ได้ซี่โครงหมูอบแล้วพี่น้องเอ้ย เข้ากันคักขนาด ลวกหมี่มากินกับพร้อมข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บหมดเท่านั้นจ้า มาแล้วจ้า วันนี้มากินข้าวนำกันจ้า ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆจ้า
สวัสดีครับ บ่าวโหว่ครับ
สาวขาเหี่ยนจ้า ส้มตำแนวเก่าพี่น้อง เพียแนวแซ่บ ซี่โครงหมูอบพี่น้อง หอมหอม มีเส้นมาแกล้มหน่อยหนึ่งจ้า ผักก็หลายคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า
มาครับ แซ่บๆนำกันครับ
ข้าวฮ้อนๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย
กินกับอะไรก็อร่อย เข้ากัน
เข้ากันคัก เอาเปิด ก็บ่แม่นแต่ตำบักหุ่งเด้พี่น้อง บักถั่วใส่นำ ครับ
เนื้อเยอะ จ้ำกันไปจ้ำกันมา
หั่นกระดูกเน้นๆให้แหน่เด้อ
อร่อยดี หอมดี
แซ่บ
ตอนนี้ฝนก็ตกดูดู ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
มื้อวานนี่ตกแฮงพี่น้อง วานฟ้าสิปิ้น
โอ้โห ทั้งลมทั้งฝนเนาะ พากันโหมกระหน่ำกันเข้าไป
<laughs> งัวน้อยแล่นแตกสวนๆ มันตื่น
หมดฝนตรงนี้ก็น่าจะเริ่มหนาวแล้ว
มื้อใดก็แซ่บคือเก่าเนาะ ตำบักหุ่ง
ขาดอย่างเดียว ขาดอีปู อีปูดองหอมๆ
ปูดองเขามีอยู่ในตู้พุ้น ดองไว้มันทันได้เป็น
อร่อย
กินหยังก็เข้ากันเนาะพี่น้อง ดังกึบกับกึบกับดีนะ <laughs> กระดูกอ่อน
มักกระดูกอ่อน
ข้าวยังฮ้อนอยู่ กินไปจนว่าสิแล้วแล้ว น่ะ เสียงลมเนาะ
ปีก่อน ที่เขามาทำหลังคา ซ่อมหลังคานะ โอ้โห
หลังคาออก
รื้อหลังคาแล้วเขาไม่ได้เก็บลงอะ ปลิวกันให้ว่อนหมด
แมงวันก็อยากออกกล้อง
ยิ่งเป็นโครงไก่ย่างด้วยเนี่ย โอ้โห ยิ่งแซ่บเลย
แซ่บคัก กับตำบักหุ่งเนาะ เข้ากันปานเลข 11 แล้ว
ครับ
สวนกันมันยังมันเลยล่ะพี่น้องนะ
ไม่มีใครยอมใครแล้วเนี่ย
<laughs> สาวไผสาวมันล่ะ เอาก่อน
เติมพลังก่อนครับ ก่อน เดี๋ยวออกไปวิ่งไล่งัวต่อ
<laughs> มันว่าชั่วโมงละปลุกแล้ว คักปานหยังพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาดจ้า เรื่องเผ็ดพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้าพี่น้อง คลิปหน้าหาแนวแซ่บๆ มาสู่กินใหม่จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ